ไพ่ขอเล่าเรื่องดวงประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน วันนี้นะขอเกริ่นก่อน แรนดอมนะ การอ่านไพ่ เป็นศาสตร์หนึ่งที่มันก็มหัศจรรย์สำหรับแฮปปี้ เอ่อ ถ้าเกิดพลังงานไม่ตรงก็คือมันคือการแรนดอม ถ้าไม่ตรงเปลี่ยนคลิปอื่นข้ามไปคลิปอื่นได้นะ เออรอคลิปอื่นเผื่อมันจะตรงเนาะ แล้วก็สามารถนำไปเป็น guideline เฉยๆ แต่อย่าไปตัดสินชีวิตขนาดนั้นนะคะ เราต้องดูว่าตัวเราเจออะไรมาเนาะ เลเวลที่เจอมันต่างกันในชีวิต มา วันนี้ไพ่มันบอกว่า มีการคิดถึงนะ มีการคิดถึงและอยากจะเข้ามา เขาเรียกอะไรมาดูแล มาช่วยเหลือ มาเป็นครอบครัว มีความที่แบบ มีคนเห็นค่าคุณว่าคุณเป็น The Magician แล้วก็ เป็น The Empress ในคนเดียวกัน เออ จากที่ดูนะ คือมันมีคนคิดหนักคิดมาห้อยหัวอยู่ต่างแต่ง <laughs> แต่ก็ในหัวดูมีแสงสว่างคิดได้ ว่าอยากจะ ให้ความเป็นครอบครัวเข้ามาจุนเจือเลี้ยงดูหรือทำอะไรที่แบบ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงคุณนะคะ ไม่รู้ว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาแล้ว หรือว่าตอนนี้กำลังมีใครอยากจะทำการที่แบบขอแต่งงานหรือเปล่าเนาะ หรือบางคนก็คิดคิดเกี่ยวกับชีวิตคู่ เกี่ยวกับเรื่องของคุณเป็นหลักเลยว่าอยากได้คุณมาเป็นคู่ของคู่ชีวิต หรือเป็นแฟน แต่ว่าความคิดอะจากเนี่ยภาพเนี่ยสิบถ้วยคือมันล้นมันเป็นครอบครัวเนาะ อืม ก็คือเขาอยากได้คุณมาเป็นคนในครอบครัว เพราะคนอย่างคุณมันหายาก เป็น The Magician The Empress ซึ่งไอ้คนที่ห้อยหัวนี้ไม่รู้เป็นใคร พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะ วันนี้ อืมเปิดเพิ่มนะว่าเป็นใคร <laughs> ขอดูหน่อยว่าลักษณะคนที่คิดถึงเป็นยังไงดีอะ อืม เขารู้สึกว่าเขาต้องมีความพยายามมากเลยเนาะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม ดูต้องมีความพยายามเนี่ยไอ้คนห้อยหัวเนี่ย ทำไมดูมันต้องมีความพยายามจังเลยมาต่อ มาสิต่อ ขึ้นมาสามจุกไหม นี่ ความเป็นครอบครัว สีไม้มั่นคงครอบครัวงานเฉลิมฉลองอีก ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเนี่ย อ่ะ เอาไว้ไหนดี เอาไว้ตรงนี้แหละ เปิดเพิ่มเนาะ อืม หนึ่งถ้วยหล่นๆ ความรักจุกๆหล่นใจ อยากมามอบให้ ใคร พยายามคิดถึง คนคนนั้นและแฟนคนในความสัมพันธ์เขาอาจจะอยากมามอบให้ เป็นไปได้ที่ห้อยหัวอยู่คือยังไม่มีการบอกรักบอกชอบก็ได้นะคะ แต่ความในใจอ่ะ ความที่มันล้น ที่มันอยากจะบอกมันจะเอ่ยออกมาเนี่ย ความมั่นคง ฉันอยากสร้างความมั่นคง กำลังเนี่ยพยายาม อ่า เอาขวากหนามแบบเขาเรียกอะไรฝ่าฟันอ่ะ อืม พยายาม เพื่อความมั่นคงมาเป็นครอบครัว ความรักล้นใจล้นเปี่ยมความรักบริสุทธิ์ด้วยนะ อืมจะได้เจอคู่แท้นะ คนที่ฟังวันนี้ คู่จริงๆ คู่ชีวิต คู่ที่ได้อยู่ด้วยกันอย่างสุขสบายใจ แต่ว่าระหว่างทางไม่ใช่แฮปปี้บอกไปงี้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหากันเลยเป็นไปไม่ได้ แต่มันจะอยู่ราบรื่นดูแล้ว คือมันมีความมั่นคงในจิตใจเป็นพื้นฐาน อืม คนที่จะเข้ามา อืม เป็นกลุ่มเพื่อนหรือเปล่า <laughs> คนที่รู้จักอยู่แล้ว เพื่อนร่วมงานที่ทำงานเนี่ย อะไรที่เคยอยู่ในกลุ่มกลุ่มเดียวกัน เคยเวียนกันผ่านกันก็ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าต้องเคยมีการปรึกษาหารือ มีการเคยร่วมกลุ่ม ร่วมงาน เคยเฉียด เคยทำอะไร ร่วมกันมาแล้ว แน่นอน อันนี้พอแฮปปี้ไทม์เนาะ เขาเป็นใครยังไม่เอาไพ่บุคคลมาเลยค่ะ โอ้โห ดูยากเนาะ คือแบบว่าเขาไม่ให้ดูเลยว่าเป็นใคร ไพ่บุคคล เอิ่ม <laughs> เป็นคนที่เคยร่วมทางกันแล้วนี่นะ อย่างที่อ่านตอนแรกเนาะ อาจจะเป็นไปได้ว่าอยากขอแต่งงาน ขอ ขอเป็นร่วมชีวิต ต้องเคยมีความสัมพันธ์กันมาแล้ว มีความสัมพันธ์อยู่ในกลุ่มกวน เคยร่วมชีวิตมาแล้ว หมายถึงว่า เอ่อ ต้องมีตังหงิดบ้างแหละว่าฉันชอบเธอ เธอชอบฉัน หรือไม่ก็มีความสัมพันธ์แล้ว คือมีคอมมิตเมนต์แล้ว แล้วก็กำลังอยู่ในขั้นอยากจะเลื่อนระดับเป็นครอบครัวแต่งงาน แต่ลงมาแล้ว เป็นคนที่กำลังอยู่ระหว่างทางเดินทางยังไม่ถึงฝั่งนะ เป็นภาพที่พายเรือแต่ว่า อืม ฝั่งก็คือเนี่ยแหละ ที่เขากำลังจะฝ่าขวากน้ำ ตามภาพที่บอกเมื่อกี้ มาต่อ ที่หก ไหนใคร <laughs> คือเวียงไม่ขึ้นว่าว่าบุคคล เป็นภาพที่เขากำลังดูผลงานที่เขาสร้างมาทำมา อืม ความพยายามได้แหละ เออ เก็บเกี่ยวถึงไหนแล้ว ตอนนี้ได้เจ็ดเหรียญละ เหลืออีกสามเหรียญ อารมณ์แบบว่า สร้างเนื้อสร้างตัว อ่ะ คนที่เขาอยากจะมาเนี่ย แต่คุณเป็นครอบครัวสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะ ที่อ่านได้ เขาก็พยายามในฝั่งของเขาอยู่นะ ไม่รู้ตอนนี้ยังไง อยู่ในความสัมพันธ์ไหม หรือว่ายังไม่เคยได้บอกรักกัน บางคู่ก็อยู่ในความสัมพันธ์แล้ว กำลังจะมีแต่งงาน บางคนก็ยังไม่มีความสัมพันธ์ ไม่มีคอมมิตเมนต์ แต่มีความคิดในใจก็ได้ เป็นไปได้ อ่า อยู่ไกลกันจ้า <laughs> มา เป็นคนที่อยู่ไกลกัน แต่ว่าอะไรดี <laughs> บางคนเป็นครอบครัวแต่อยู่ไกลกัน อยากจะสร้าง เอ่อ เริ่มคิดแหละ ให้มันมาเป็นครอบครัวคือต้องได้อยู่ด้วยกันนะเนาะ คำว่าเป็นครอบครัว อยากมาอยู่ใกล้กันแล้ว เออ มองจากระยะทางไกล ได้แต่คุยผ่านโซเชียลบางคู่เนาะ มองคิดถึงแล้วก็วางแผนที่จะมาเป็นครอบครัว เนาะคุณเป็นแม่ของลูกเขาเป็นพ่อของลูกเขา อยู่ใกล้กันสักทีการวางแผนชีวิตสำหรับคนที่เป็นคู่แต่ว่าที่ทำงานไกลอะไรไกลกันตัวไกลกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนสำหรับคนที่ใจก็ไกลกันอะไรไกลกันไปหมดยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรกัน เขาก็แอบส่องแอบมองอยู่เลยอะทางไกลนะคะอืมวันนี้อ่านให้ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนที่งงอยู่ ยังไม่มีคอมมิชเมนต์แต่ว่าถ้าเกิดโสดสนิทแบบมันไม่มีใครเข้ามาเลยอาจจะไม่ใช่พลังงานวันนี้ แต่อาจจะเป็นไปได้ที่คนโสดสนิทจะมีคนเล็งคุณ เห็นคุณจากที่ที่หนึ่งและ อืมถูกใจถูกจริตอยากจะมาลองสานสัมพันธ์ดูแล้วมัน เออในดูทรงของคุณแล้วอะดูถูกจริตว่าจะเป็นคนในครอบครัวได้ในอนาคต ดูจะเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกเขาได้อะวันนี้อ่านให้ได้สามพลังงานไปเลย มีคู่แล้วอยากขยับความสัมพันธ์ให้มันมาอยู่เป็นครอบครัวใกล้กัน เนาะอยากจะแต่งงานหรือทำพิธีอะไรให้มันถูกต้องย้ายฉันย้ายเธอให้มาอยู่ใกล้กันให้มันเป็นครอบครัวกันสักที คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์อะไรไม่รู้อะ แอบมันมีการคุยคุยกันแล้ว อืมก็ตอนนี้อยู่ห่างไกลกันแน่นอนเขาก็คิดพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่ออยากจะมามั่นคง กรณีไม่ชัดเจนอาจจะเป็นไปได้ว่าสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอยู่ กรณีคนโสดจัด เขาอาจจะมองมาเห็นคุณในโลกโซเชียลหรือว่า ได้เจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งเฉียดไปเฉียดมาสังคมวงเพื่อน เกิดความถูกใจและอยากจะเข้ามาลองสานสัมพันธ์ ขอนะเหอะว่าลักษณะคนที่มาจะเป็นไง โอ้โห เป็นคนบารมีสูงอะถ้าที่การงานตำแหน่งดีแล้วแน่นอน เขาพร้อมนะคะ เขาถึงเขาจะเออขึ้นมาว่าสร้างตัวอยู่แต่ความจริง เออบารมีหรือว่าตำแหน่งหน้าที่การงานเขาอาจจะโดดเด่นและพร้อมแล้ว แต่เป็นคนมีอีโก้นะ ไม่รู้ใครอยู่ในความสัมพันธ์ยังไงมา ถ้ามีอีโก้รับรองว่า <laughs> ความสัมพันธ์ก็จะต้องมีความอดทนความเข้าใจกันหน่อยอืมคนคนนี้ที่เข้ามา อ่ามีความรักอิสระสูงด้วยคนนี้ The Fool ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ว่าไพ่ร่วงไหมจ้าวันนี้ ไพ่ร่วงไพ่ร่วงไพ่ร่วง เดี๋ยวแฮปปี้ขอคิดว่า ไพ่ร่วงยังไง นะคะทุกคนรอแป๊บนึง พยายามอยากจะได้ไพ่บุคคลเฉยๆจะมาออกมาแหละ The Emperor เนาะแล้วก็ The Fool แต่ว่าเขาก็มีความรักอิสระแล้วก็มีความเป็น The Emperor ก็คือเย่อหยิ่งเหมือนกัน ก็ต้องศึกษาดูใจกันให้ใช้เวลา อืมมีความเป็น The Hermit โลกส่วนตัวสูง อ่า คนคนนี้นะลักษณะไปดูซะว่าใช่คนในความสัมอืมใช่คนในความสัมพันธ์ตอนนี้หรือเปล่า วันนี้แค่เอ็มหน่อย <laughs> สโลแกนเดิมคิดดีทำดีพูดดีรักตัวเอง ไว้ก่อนแต่ห้ามเบียดเบียนใคร รักษาพลังงานดี ลองยิ้มให้ตัวเองทุกเช้าในกระจกทุกวัน จะดึงดูดสิ่งดีๆมาเลยในระหว่างมัน จับอารมณ์ตัวเองให้ได้ทุกๆวัน และสิ่งดีๆจะมานะคะ สวัสดีค่ะ